จุ่มงามจ้า ดอกสองจุ่มจ้าลองให้หน่อยเปิดให้เบิ่ง เก็บเลยจ้ามันอู้ขายาว ดอกยางงามเลยจ้ะป๊าด
โอ้ยจูมือไงนึง
ติดจุ่มดอกใหญ่แน่เนาะ
แม่นครับผม
หลังจากที่บไดจุ่มนึงจ้าโอ้ งามอยู่ใกล้ๆกันแดดเนาะ
แม่นครับ นี่2 โมงแล้วนะไม่หน่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้มิวหน่อยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มื้อเช้านี้เฮาก็ไปรอเบิ่งเห็ดปวกฟังหวยก็บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
เห็น 3-4 ดอกจ้ะก็เลยขึ้นมาป่าบ้านน้องจองตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้มาพบกันในวันที่19แม่นบ่
แม่นครับผม
19 ตุลาคม 2566จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะเขาป่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแห้งหวานจ้ะเห็ดปวก
มีแต่ดอกบานๆเนี่ยแล้วนะไม่น้อยเนาะออกหลายมือเลยเนาะ
จ้า จ้ะ หนึ่งสองจ้า
เป็นแนวหัวเลยพี่น้องตัวนี้
<laughs> ออกอยู่หัวไห้เนาะ
ครับผม
มาเลาะแถวบ้านก่อนคือเก่าจ้า เป็นสิได้เข้าป่าอุ้ยดอกงามเนาะ
ครับผม
เห็ดผึ่งเขาจ้า ผึ่งข้าวใหญ่ ฟังหวยเนาะ
แม่นครับผม
แต่เราบอกอีกจ้าว่าสิมีจักดอกมัน เขามาป่าน้องจองเนาะ
แม่นครับผม
มาพอเฮ็ดละโงกจ้ะ <laughs> เฮ็ดละโงกออกเดือนตุลาโอ้เนาะอู้ดอกยางงามเลยเด้แบบสมบูรณ์เลยพุ่นน่ะ ละโงกเหลืองจ้ะ ไปเอาว่าสิมาซอง
ออกหน้าหนาวเนาะ
จ้ะว่าสิมาซองเบิ่งเฮ็ดบดปะ เห็ดผึ่งขาวจ้าโอ้ย ยังแข็งอยู่จ้ะ ผึ่งขาวผึ่งไข่เนาะ
ดอกเป็นไงนึง
ข้าแต่หาเห็ดปวก มาเลยจ้า ดอกแข็งงามอยู่ <laughs> ดอกแข็งงามเนาะ
เห็ดแดงนะ
เห็ดแดงจ้า ดอกแข็งอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่น บ่ถือฝนจ้ะถือน้ำหมอกสิดอกงาม มาเลยจ้า
เห็ดปวกก็เริ่
ยังมีอยู่
มบ่ออกแล้วนะไม่ได้เนาะ
จ้ะ ก็แดงจ้าไป
แกงหวานด้วยกันเนาะ
จ้า ดอกใหญ่แน่เนาะ
แม่นครับผม
หลังจากที่บ่ได้เข้ามาหนีหลายมื้อจ้าเลยมาเลาะเบิงเพราะว่าสองหันหาแต่เห็ดปวก
แม่นครับ
นี่ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ดินก็ยังบ่ทันแห้งปานใดจ้ะอุ้ยขาดุดปัดเลย สองจูมจ้าลองให้หน่อยเปิดให้เบิ่ง อุ้ยงามเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยสีแดงสดแห้งจ้ะ แดดแน่เด้อจ้ะ เก็บเลยจ้ามันอู้ขายาวเนาะ
แม่นครับผม จุ่มงามเลยเนาะ
จ้า ได้ซ้ำนี้พอดีงามแฮะ
เมืองเฮ็ดก็มีหน่อยครับพี่น้อง
เก็บก่อนจ้ะ
พอเฮ็ดแล้วครับ อยากบาทมาไม่หน่อย
บานนี่เบิ่งนี่ผู้ทำลายเพิ่น เจ้าของเพิ่นกินแล้วก็นอนเฝ้า
อิ่มแต่ทีนี้เนาะ
<laughs> จึงว่าให้เฮาดอกละครึ่งเนาะ จูมอีกจ้า งามแฮงเนาะ จูมจ้าห่มนี่หลายดอกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ติดจุ่มงามๆ
แม่น
สี่สอง ดอกใหญ่แล้วนะ
หลายแน่แล้วครับ
โอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ถือกินเพิ่นสิงามอยู่เด้
เธอกินได้เป็น
นี่ก็ถือกินอ้าว
หวกรุด
ขาหลุด แดดเนาะ
แม่นครับ นี่2 โมงแล้วนะไม่น้อย
จ้า งามแห้งจ้ะ ดอกนี่ อยากเถาเนี่ยเนาะ
แม่นครับแต่ยังเอาได้อยู่นะ
แต่ว่ายังแข็งจ้าไปปิ้งตำป่นจ้ะ ดอกงามเลยจ้ะ พี่ดอกนี้ โอ้เป็นอะไรสวยมาก บางโฮมก็ออกเหลืองๆบางโฮมก็แดงเนาะ
แม่นครับ
บางโฮมก็ออกสมๆจ้ะ ดอกงามเนาะ
แม่นครับผม ห่างๆนั่นไม่น้อยนะ
จ้า
ครับพี่น้องตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดกอครับพี่น้อง
จ้า
ไม้ของหกครับ ของเราเบิ่งว่าเราสิพ้อเห็ดบ่
นี่หาอย่างแห้งเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกเศร้าออกกับเห็ดปลากับบ่มีแต่อู้เป็นเห็ดแดง
เห็ดปวกอะว่ายแล้วพี่น้องว่าออกมานี่2-3มื้อนะครับ
จ้า เห็ดแดงบางก็เอาจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาปลาส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ ว่าสิมานบ่
เดี๋ยวรอ ว่าปลานะพี่น้องมื้อนี้เขาสุไม้ครับ พาไปรอเบิ่งเห็ดปวกจึงหอยก็ เดี๋ยวเก็บ2-3ดอกครับพี่น้อง หาสิเหลือจากที่เราเก็บเมื่อวานเนี่ยก็สิบานแน่แล้วครับ
ปลาก็เริ่มแห้งแล้วนะ
ทีนี้ แม่นครับจักหน่อยมันสิได้ใส่ตุ่มดีๆนะครับพี่น้อง เอาไปบางหันน้ำเพิ่นยังหลายอยู่นะมีน้อยเนาะเพราะว่าสองที่เอาไปบางหันน้ำฝนเพิ่นยังตกแน่ครับพี่น้อง อันนี้ฝนก็ถึง2มื้อนี้2-3มื้อนะครับ
โอ้ยหลายมื้อแล้วอุ้ยเฒ่าแห้งเอาบ่ได้จ้ะ
เอาอะไรเนาะ ไปครับพี่น้องไปลุ้นมันกันต่อครับว่าจะพอเฮ็ดซะเนาะไปเลยครับผม
จุ่มงามจ้า ดอกแหลกของเฮาเนาะไม้หองหกจ้ะ
แม่นครับ
จุ่มนึงจ้าโอ้ งามอยู่ไกลๆกันเนาะ
ครับผม
ใบไม้ติดเพิ่นจ้ะโอ้ <laughs> เอา ดอกเฮ็ดบ่อยู่มือ เกือบยางผ่าน ออก
แม่ก็บ่เห็นถึง
จ้ะอุ้ยเผาโอ้
น้องเน้นหมอบ่ได้บ่
หมอได้เยอะจ้ะ สีเพิ่นเป็นเนี่ย จ้ะบ่ได้หมอเด้ งามๆเลยจ้ะ เฮ็ดนาแลจ้าอุ้ยดอกแข็งงามแฮง นะ ก่อแดงจ้าโอ้ยเหลืออยู่น้อยหนึ่ง เจ้าของเพิ่นกิน เป็นดอกหน่อยดอกนิด <laughs> ดินเพิ่นก็ยังโอ้
ดอกเห็ดแห้งแห้ง
ถือกินจ้า <laughs> คุณพี่หน่อยเห็นดอกหนึ่งก็แบบเดียวกันนี่ละถือกินก็กันถืออยู่สิ ไปจนทั่วเนาะ
แม่นครับ
ไปจนอ้อมป่าจ้ะ เห็ดมาหายาก เห็ดบ่มีแล้ว
เห็ดแดงครับพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่งครับ สองดอกครับผม
แดงบางอีกจ้า
สองดอกป่ะ
จ้า นี่ เอาเห็ดก่อบาดนี้ไป
เป็นเห็ดยังไง
เฮ้ยนี่บ่
แม่น
แดงหน่อยจ้า ซองเจ้า มาออกอยู่อันนี้เนาะ โอ้ย ดอกยางงามเลยจ้ะป๊าด
โอ้ยเจอมือไงนึง
มาออกอยู่ในอันหม่องปวกมันขึ้น พุ่นน่ะ ป๊าดงามเนาะ
ทางกับปันเลย
<laughs> จุ่มใหญ่จ้ะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ พาพี่น้องมาเบิ่งไม้ทางออกมาให้น้องไม่หน่อยเนาะ
จ้าทางปลาน้องแปลกจ้า
ครับสายทางสะพานดิงดองน้องไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเริ่มเบิ่งเห็ดแดงครับพี่น้อง
เห็ดแดงที่มีเฮาเก็บบ่
แม่นครับ เห็ดกะเนี่ยพี่น้องอยู่ในกระตาได้ไม่หน่อยนะครับ เห็ดกะ เริ่มไหวแล้วครับพี่น้องเห็ดปวกก็ไหวแล้วนะครับเพราะว่าออกมานี่ 2-3 มื้อแล้วนะไม่หน่อยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งทางสิออกเมื่อนะครับเห็นในป่าก็คือกันครับพี่น้อง เนื้อบางทางคือกันครับ
มีเห็ดเนี่ยแต่เห็ดกอเนาะ
แม่นครับ เห็ดอื่นบ่มีแล้วนะไม่หน่อยเนาะ
จ้าเห็ดกอ
มาได้เห็ดละโงกกับสองดอกทางเขามาครับพี่น้อง <laughs> จะออกมาจังไดบ่นี่ครับ เดี๋ยวเราก็สิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆนะไม่หน่อยเนาะ
จ้านี่ล่ะทางออกมาเฮา
แม่นครับ เมื่อออกทางสะพาน ใหม่เพิ่นเนาะไม่หน่อยเนาะ
จ้า
ตอนไหนว่าสิมาทางดิงดองครับพี่น้อง เปลี่ยนใจไม่หน่อยเปลี่ยนใจ ไปครับพี่น้องครับไปลุ้นกันต่อครับว่าเราสิพอเฮ็ดบ่เนาะ ไปเลยครับผม
เอ้าเพิ่งขาลายจ้ะขาหลุด ตูมเพิ่นเนาะ
ใบไม้แห้งแล้วพี่น้อง
เริ่มหนาวแล้วเด้ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆแล้วจ้ะ
แม่นครับ
คือจิ๋วแท้ เห็ดแดงก็หายาก
แม่นครับ
อ้าวหนาแลก็ หลงเหลืออยู่จ้ะพุ่นนะอู้ดอกแข็งดีได้เฮ็ดหน้าแหละ อยู่ใต้ตอง พุ่นนะ สองดอกทองขาวจัวเลย โอ้ยออกแปลนแท้
มีแต่ดอกตูมเนาะ
จ้ะ เห็ดแดงน่ะมักออกน้ำบาดินทราย พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น เห็นบ่
แม่นตรงนี้เนาะ
โอ้ย บ่เอาดอกน้อยแห้ง
ครับพี่น้อง ก็จะได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงครับพี่น้องใกล้สิเที่ยงแล้วครับผม หลังจากที่เราไปเลาะอยู่ น้ำห้วยครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกอะ มีบ่หลายครับพี่น้องก็เลยเข้าป่าครับมื้อนี้ เข้าป่าก็มาไม้เห็ดกออยู่ครับพี่น้องไปครับพี่น้องเฮาไปสรุปผลงานกันพี่น้องครับผม เพิ่นนั่งถ่ายอยู่ครับ
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งในเฮ็ดละโงกจักมาจังไดเนาะสองดอกอยู่ข้างทางเลยจ้ะ
สองดอก ทางเข้าวัดเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้าส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอละจ้ะตั้งแต่ก็สิเป็นเห็ดขาวเห็ดแดงเห็ดปวกก็บ่หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ว่ายแล้วล่ะจ้ะออกได้ประมาณมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่4แล้วจ้ะ
แม่นครับ
บ่แน่พี่น้องบางท่านเพิ่นก็อาจสิมานเนาะแต่ว่ามิวน้อยบ่มานเห็ดปวกจ้ะมื้อนี้ก็เลยเข้าป่าบ้านน้องจองมาหมานเห็ดกอจ้ะ
แม่นครับ พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็ยังได้เก็บในป่ายางครับพี่น้องป่ายางกำลังออกก็มีเนาะ
จ้าแล้วแต่หมองแต่ว่าแถวมิวน้อยไปหาก็บ่มีแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ก็เลยว่าส่วนตะกล่องเข้าป่าจ้ะก็มารอเบิ่งเห็ดบดนำเห็ดบดก็บ่ทันเห็นเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยตามเห็ดกออย่างเดียวเลยจ้ะบาดนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะเกือบเต็มตาใหญ่ของเฮาอยู่จ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้ จ้าผลงานก็ตามที่มิวน้อยให้เบิ่งก็ถือว่าหมานเนาะเกือบเต็มตาใหญ่จ้ะมีแต่เห็ดกอแดงจ้ะเห็ดขาวเห็ดแดงก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดหวาย เห็ดหายากจ้ะคือกับทุกปีแล้วเนาะเข้าช่วงหน้าหนาวกับเบิดฝนจ้ะ ก็สิมีให้เฮาเก็บแหน่ก็ถ้ารุ่นเห็ดบดเนาะ
แม่นครับ
ถ้าน้ำหมอกแห้งๆจ้ะพี่น้อง
ก็จะเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะพี่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเป็นเห็ดบดเห็ดน้ำหมอกแซ่บเด้อจ้ะเห็ดน้ำหมอกสิดอกใหญ่ดอกหนาดอกงามจ้ะแต่ก็เห็ดกอมีหน่อยก็คือว่าสิมี ป้าปลายไปอยู่ดอกจ้าในช่วงหน้าหนาวจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
แม่นครับ ขอบคุณครับ